สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอล ออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามามากกว่า 10 ปีครับ รีบมากไปหน่อยนะครับ โอเค คนเก่งครับรู้สึกว่ากล้องมันจะเบี้ยวๆนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะ โอเคอ่ะได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาดูข้อต่อไปกันข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ที่เราจะมาดูกันนะครับ ข้อที่ 5 ที่เราจะมาดูกันคือ โจทย์บอกตัวนี้เลยครับ 9x ลบ30 เท่ากับ 33 ครับ ย้ำก่อนครับ ทบทวนก่อนจำได้ไหม ยังอยู่ในสมการของรูปแบบที่ 1 คือ ย้ายไปให้ใจโล่งๆนะครับ โดยสมการเราพูดถึงอะไรครับ ในเรื่องของรูปแบบที่ 1 คืออันที่ 1 ย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อน ย้ายไปต่อด้านหลังเสมอนะครับ ข้อที่ 2 ย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามบวกเป็นลบลบเป็นบวก คูณเป็นหาร หารเป็นคูณนะครับ และก็อันสุดท้ายครับ ข้อที่ 3 ย้ายจนกว่าจะเหลือ x เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูข้อนี้กัน คนเก่งครับ ไหนบอกครูบอลหน่อย x โล่งหรือยัง ยัง ถูกไหมครับ ย้ำถ้าใครบอกว่า x โล่งแล้วแสดงว่าหลอนแล้วฮะ มองพลาดอย่างรุนแรงแล้ว x ยังไม่โล่งนะครับ มีตัวอะไรติดอยู่บ้างครับ เพียบเลย มี 9 ติดอยู่ อ่ะอย่างนี้ก่อน ช่วยกันนะครับ 9 ติด x แสดงว่า 9 ทำอะไรกับ x ติดกันคือการคูณ ถูกต้องไหมครับ ติดกันคือการคูณนะ และก็มีใครติดอยู่ครับลบ30เราจะย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อน ย้ำนะครับ ย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อน หลายคนบอกว่า อ๋อ ถ้าไกลสุดไปก่อนง่ายมากเลย ย้าย33ไง ไปกันใหญ่แล้ว ไม่ใช่ย้าย33นะครับ โอเคกูไม่เถียงหรอกว่า33ไกลสุด แต่มันอยู่คนละฝั่งกันเลยครับ ไม่เกี่ยว ระหว่าง 9x ลบ30นะครับ ระหว่าง 9 กับลบ30 คนเก่งครับ ช่วยครูบอลคิดก่อน เราจะย้ายใครก่อนดีครับ ระหว่าง 9 กับลบ30 คำตอบคือย้ายลบ30 ไปก่อน เพราะมันอยู่ไกล x กว่าจริงไหมครับจำไว้นะครับ นี่คือวิธีการของมัน เพราะฉะนั้นครับเราย้ายลบ30 ไปก่อน ย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจากลบกลายเป็นบวกถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 33 บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย 30 ทั้งซ้ายเหลืออะไรจำไว้นะครับ ครูไม่ได้สอนเหมือนในห้องนะ บางคนบอกว่า อ๋อ มันก็ต้องเอาบวก 30 ทั้งซ้ายและขวาสิ ไม่นะครับ ครูไม่ได้สอนเหมือนในห้อง เพราะฉะนั้นครับหมายในห้องหมายถึงว่าในห้องเรียนของเรานะครับ เวลาเราย้ายไปแล้วจากลบ30 เป็นบวก 30 ทางซ้ายจะเหลือเพียงแค่ 9x เฉยๆนะครับ เข้าใจนะครับ เพราะเราถือว่าเราย้ายไปแล้วนะ โอเค พอได้ตรงนี้มาครับ คนเก่งตั้งใจดูต่อนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้มาปุ๊บ 33 บวก 30 เป็นเท่าไหร่ครับ 33 บวก 30 ได้ 63 ถูกต้องไหม แล้วก็เขียน 63 เลยนะครับ ไปช้าๆนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับครูย้ำเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าติดกันคือการคูณ 9 ติด x แสดงว่า 9 คูณกับ x อยู่ เพราะฉะนั้นครับย้ำนะครับตรงนี้คูณนะ ดังนั้นครับคูณเครื่องหมายตรงข้ามของมันจากคูณจะกลายเป็นเครื่องหมาย ถูกต้องครับเป็นเครื่องหมายหาร เพราะฉะนั้นครับฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะ เครื่องหมายหารครูจะไม่ใช้เครื่องหมายหารนะครับครูจะขอเขียนเป็นเศษส่วนเลย อีกครั้งนะครับครูจะไม่เขียนเป็นเครื่องหมายหารนะครูจะเขียนเป็นเศษส่วนเลย เพราะฉะนั้นครับ9จากคูณกลายเป็นหารย้ายมาก็เอามาหารครับ ใครไม่เข้าใจไปดูนะครับว่าเฮ้ยจากหารมันกลายเป็นเศษส่วนได้ยังไง ไปดูในคลิปเรื่องของเศษส่วนนะครับครูสอนไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นครับ9ย้ายไปจากคูณกลายเป็นหาร แสดงว่าตรงนี้ได้อะไรครับ เหลือ x โล่งๆแล้วเอาละครับใกล้จบแล้ว เพราะฉะนั้นครับทำไงต่อดี เราตัดได้ถูกไหมครับ เศษส่วนเราตัดได้อยู่แล้ว 9 ตัดเลย 9 1 9 9 7 63 ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นครับคำตอบสุดท้ายแล้วก็คือ x จะมีค่าเท่ากับ7ส่วน1หรือก็คือเลข 7 คำถามถามว่าเราแก้สมการเสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วเพราะ x มันโล่งแล้วครับ โอเค พอเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วก็สังเกตนะครับว่าในคลิปนี้จะเป็นการย้าย 2 ขั้นตอน อย่างที่เราเห็นตอนนี้คืออะไรครับ เราย้ายจากลบกลายเป็นบวกขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 คือเราย้ายจากคูณกลายเป็นหาร นี่คือขั้นตอนที่ 2 ครับ เราก็จบแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็ดูข้อที่ 6 กันต่อนะครับ ข้อที่ 6 คืออะไร อันนี้ครูลบนะครับคำตอบคือ a เท่ากับ 7 นะแต่คุณบอกครูบอลแล้วในคลิปนี้จะลองแทนค่ากลับไปให้ดูได้ไหมเดี๋ยวดูบางข้อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเวลาที่ครูวางแผนไว้มันพอดีหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันนี้กันครับ ข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกตัวนี้ครับ 4x บวก 3 เขียนตัวใหญ่นะครับ 4x บวก 3 เท่ากับ 55 นะครับ 4x บวก 3 เท่ากับ 55 ถ้าพร้อมแล้วเราก็คนเก่งครับ ถ้ามั่นใจว่าเราแก้สมการเป็นหรือว่าทำได้นะครับ ลองหยุดคลิปและลงมาคิดครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับนะเรามาดูเฉลยกันว่าที่เราลองคิดเมื่อสักครู่นี้ เราทำถูกหรือเปล่านะครับ 4x บวก 3 เท่ากับ 55 บอกครูบอลก่อนครับ x โล่งหรือยัง ยัง ถูกต้องไหมครับ x ยังไม่โล่งมีใครติดอยู่บ้าง มี 4 คูณอยู่และมีบวก 3ทำไมพูดคำว่าบวก 3 ไม่พูด 3 เฉยๆจำได้ใช่ไหมเพราะครูบอกแล้วครับ เครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้น เพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าเราจะย้ายใครไปก่อนครับ ระหว่าง 4 กับบวก 3 คำตอบคือย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดครับ ตัวเก่งมากครับ ย้ายบวก 3 ไปก่อน บวก 3 ย้ายไปจากบวกกลายเป็นลบย้ายไปต่อด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น 55 นี่เหลือ 4x นะครับ 55 อะไรเอ่ย 55 ลบ 3 ถูกต้องไหมครับได้ตัวนี้ เมื่อได้ 55 ลบ 3 ปุ๊บคนเก่งช่วยกัน 55 ลบ 3 คำตอบคือ 52 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับเมื่อได้52ปุ๊บดูต่อนะครับครูจะย้ายต่อเลย เพราะฉะนั้นครับ4คูณกับ x อยู่4คูณอยู่นะครับย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามจากเดิมคูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นเครื่องหมาย หารครับเยี่ยมมากเลยนะครับเป็นตัวนี้ และทางซ้ายเหลือใครทางซ้ายเหลือใครครับเหลือ x ตัวเดียวแล้ว นะครับเหลือ x ตัวเดียวแล้วเมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บยังจำได้ใช่ไหมครับเศษส่วนก็คือเครื่องหมายหารตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับเมื่อได้เป็นแบบนี้คนเก่งช่วยกันนะครับ4ตัด52ได้ตัดเลยนะครับ4 1 4 4 1 4ครูตัดช้าๆนะครับบางคนจะได้ทำได้ด้วยนะครับ5ลบ4ได้1ใส่1หน้า2 4ตัด12ได้4 3 12นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสวยๆตอบเลยครับตอบว่า x มีค่าเท่ากับ13ครูถามพวกเราก่อนนะครับ เราตอบว่า x มีค่าเท่ากับ13ถามว่าข้อนี้ x เท่ากับ13เป็นคำตอบหรือยังเป็นแล้วครับทำไมถึงเป็นแล้วเพราะ x มันลงแล้ว โอเคไหมครับบอกแล้วไงฮะ ย้ายไปให้ใจโล่งๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ x เท่ากับ13พอได้ทุกคนนะครับถ้าได้แล้วเราก็ยังไหวอยู่ไหม ถ้ายังไหวอยู่ครูขอสอนต่อนะครับครูขอสอนอีก2ข้อแล้วกันข้อที่7นะครับอันนี้ลบนะ ข้อที่7โจทย์เป็นยังไงนะครับข้อที่7เป็นตัวนี้นะครับ เอาแล้ว3หลายคนสงสัย3นี่มันติดกับวงเล็บเฮ้ยอะไรมันคืออะไรโอเค พร้อมยังครับทีนี้เรามาดูกันนะครับข้อนี้นะวิธีการของมันคืออะไรนะครับครูพูดภาษาชาวบ้านก่อนหรือพูดง่ายๆคืออ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะครับ3คูณวงเล็บเปิด y บวก2วงเล็บปิดเท่ากับ99ย้ำนะครับ3คูณวงเล็บเปิด y บวก2วงเล็บปิดเท่ากับ99สังเกตไหมครูพูดอะไร ถูกต้องครับ ติดกันคือการคูณครับ โอเคป่ะครับติดกันคือการคูณเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า3มันติดกับวงเล็บคือการคูณเอ๊ะแล้วถ้าใครจำได้อีก วงเล็บสำหรับครูครูเรียกมันว่าอะไรครับถ้าใครเคยเรียนกับครูนะครับน่าจะพอนึกออกนะเวลาครูพูดถึงวงเล็บนะครับครูพูดถึงวงเล็บครูจะพูดถึงอะไรดี คนเดียว ได้ไหมโอเคให้เรามองงี้ครับ วงเล็บคือ บ้าน หนึ่งหลังครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าครูบอลครับวงเล็บเป็นบ้านเสมอไหมไม่จำเป็นครับเป็นอาคารเลยก็ได้แต่ขอครูเรียกง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับว่าสมมติว่าครูพูดในแง่ที่ดีนะครูพูดในแง่ดีนะ แง่ดีของครูคือให้มองวงเล็บเป็นบ้านครับอบอุ่นใช่ อบอุ่นยังไงมี y กับบวก2อยู่ข้างในด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนั่นหมายความว่า ให้เรามองเป็นบ้านครับ พอเรามองเป็นบ้านปุ๊บจินตนาการภาพตามครูนะครับ การแก้สมการในข้อนี้เราจะย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนหลายคนมองว่าเฮ้ยครูบอล3อยู่ใกล้ y มากเลย เพราะ y เป็นตัวแปรนะครับคำถามถามว่า ถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้ระหว่าง3กับบวก2เราจะย้ายใครก่อนครับ ทุกคนมีคำตอบในใจหลายคนตะโกนออกมาตอบผมไม่ต้องคิดเลยบวก2ถ้าตอบบวก2ก็ผิดครับ อ้าวหลายคนบอกอ้าวแต่มันอยู่3มันอยู่ใกล้ y ถ้าวัดระยะทางเอาไม้บรรทัดมาวัดก็ได้นะ ครูบอกแล้วครับหลักจำไม่ใช่เป็นหลักจำที่เพ้อๆไปวันๆนะครับหลักจำที่ครูให้เอาไปใช้ได้ครูเมื่อกี้ครูพูดว่าอะไรครับถ้าวงเล็บถ้าเรามองในแง่ดีนะเดี๋ยวในรูปแบบอื่นถ้าวงเล็บมันจะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับโอเค วงเล็บถ้าเรามองในแง่ดีนะครับครูขอบอกว่ามันเป็นบ้านที่อบอุ่นของเรานั่นเองครับมันคือบ้านหนึ่งหลังเพราะฉะนั้นครับใครก็ตามที่อยู่ในบ้าน มันก็คือสมาชิกข้างในจริงป่ะมันถือว่าเป็นคนใกล้แต่อะไรก็ตามที่อยู่ด้านนอก รู้ไหมครับครูกำลังหมายถึงอะไรหมายถึงเลข3ครับ3อยู่ด้านนอกหรือ3อยู่นอกบ้านครูถือว่าไกลที่สุดครับ ครูนับคนที่อยู่ในบ้านเป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุดคนที่อยู่นอกบ้านให้เป็นคนที่ไกลที่สุดครับเพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไรหมายความว่าดูผิวเผินเหมือน3จะอยู่ใกล้ y แต่จริงๆแล้ว3จะต้องถูกย้ายไปก่อนเพราะ3อยู่นอกบ้านครับจำไว้นะครับ3ถูกย้ายไปก่อนเพราะอยู่นอกบ้านใครอยู่นอกบ้านคนนั้นไกลๆฮะถึงแม้เราจะเอาไม้บรรทัดมาวัดแต่มันก็มีประตูกั้นเราไว้ครับโอ้โหฟังแล้วมันลึกซึ้งไหมฮะเพราะฉะนั้นครับ3ย้ายไปก่อนคนเก่งครับ ย้ายไป3คูณอยู่อันนี้คือหมายคูณนะครับไม่ใช่ 3x จิ๋วนะ3คูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นหารคนเก่งตั้งใจดูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น99ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย3ครูย้ำแล้วนะมันคือเครื่องหมายหารนะครับ ทางซ้ายหลายคนบอกว่าครูบอลแล้วยังไงอ่ะ ทางซ้ายผมเขียนอะไรเขียน y บวก2หรือวงเล็บเปิด y บวก2วงเล็บปิดฟังดีๆนะครับ เมื่อไรก็ตามที่ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านแล้วนั่นหมายความว่าเรารู้สึกปลอดภัยแล้วถ้ารู้สึกปลอดภัยจริงๆเราก็เปิดบ้านไปเถอะครับไม่ต้องไปซีเรียสอีกครั้งนะครับฟังดีนะเดิมที่มี3ติดอยู่ด้านหน้า ถ้าเราเปิดบ้านเลยโอ้งานงอกแน่นอน3ต้องเข้ามาทำอะไรบางอย่างแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้า3เข้าไปแล้ว เราเปิดบ้านได้อย่างสบายใจดังนั้นจึงเป็นที่มาครับว่าบรรทัดต่อไปเราจึงไม่ต้องเขียนวงเล็บอีกแล้วเข้าใจความหมายนะครับ คนอื่นสอนยังไงครูไม่รู้นะครับติวเตอร์ท่านไหนจะสอนแบบไหนไม่รู้แต่สำหรับครูครูคิดว่าเป็นวิธีที่อธิบายแล้วง่ายที่สุดครับจากประสบการณ์การสอนมามากกว่า10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่า3ตัด99ได้ตัดเลย3 1 3 3 3 9และตรงนี้ก็339นะครับ เข้าใจนะครับวงเล็บต้องเขียนไหมไม่ต้องเขียนเพราะเปิดบ้านได้เลยไม่มีใครอยู่หน้าบ้านแล้วโล่งและโอเคพอได้ตัวนี้มาปุ๊บจบหรือยังยังครับทีนี้ล่ะเป็นถึงเวลาที่เราจะต้องเศร้าสักนิดนึงนะครับ คนที่อยู่ในบ้านก็ต้องถูกย้ายครับเพราะเป้าหมายเราต้องการให้ y มันโล่งจริงไหมเพราะฉะนั้นครับย้ายบวก2ไปจากบวกกลายเป็น อะไรครับบวกกลายเป็นลบนั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ33ลบด้วยอะไรครับ ลบ2เพราะฉะนั้นครับคิดง่ายๆสบายๆใจเลยฮะ33ลบ2คำตอบคือ y ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ31นั่นเอง โอเคไหมครับขอครูแอบดูนิดนึงนะโอเคเลขชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นครับคำตอบข้อนี้ตอบอะไรคำตอบคือ y เท่ากับ31ถามว่า y เท่ากับ31เป็นคำตอบหรือยังเป็นแล้วนะครับเพราะถือว่า y มันโล่งแล้วถ้าเข้าใจแล้วมาถึงข้อสุดท้ายนะครับเรามาดูข้อที่8กันตั้งใจดูนะครับข้อที่8นะ เทคนิคต่างๆที่ครูถ่ายทอดให้นะครับครูไม่ได้คาดหวังว่าโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวต่อไปสอนแบบนี้แล้วจะต้องมีคนเลียนแบบแน่เลยนะครับตามสบายเลยครับ ความรู้นะครับครูบอกเลยนะครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับความรู้เนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆครับ ถึงมันจะไม่ได้เงินทองนะครับแต่ได้แน่ๆคือเรามีความสุขจากการให้ณวันนี้เลยฮะและตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลย แล้วไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนนะครับในคลิปที่ครูสอนในแต่ละคนที่ดูปุ๊บถ้าเขามีความรู้มากขึ้น ครูก็ได้บุญกุศลครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับตั้งใจดูทำความเข้าใจนะครับ และถ้าเราเข้าใจได้จริงๆครูจะยินดีและมีความสุขมากไม่ว่าตอนนั้นที่เราดูคลิปครูจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเอาละครับมาดูข้อที่8ข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ข้อที่8โจทย์บอกว่า5คูณวงเล็บ x ลบ7นะครับกระดานอย่างกับเจ้าครับเท่ากับ45เอาละครับสังเกตไหมว่าข้อนี้คล้ายๆข้อ7เลยทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ5คูณวงเล็บเปิด x ลบ7วงเล็บปิดเท่ากับ45 x อยู่ในบ้านถูกไหมครับครูย้ำอีกทีนะอันนี้คือบ้านหนึ่งหลังนะครับย้ำนะครับว่าเรากำลังพูดถึงในแง่ที่ดีอยู่นะครูขอเรียกมันว่าบ้านนะครับในแง่ดีของครูขอเรียกมันว่าบ้านนะเดี๋ยวในสมการรูปแบบอื่นมันจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ5ทำอะไรอยู่5ติดบ้านไม่ใช่5กำลัง ขโมย จะเข้ามาในบ้านไม่ใช่นะครับไม่ต้องไปกังวลนะ5ติดกับบ้านอยู่ติดกันคือการ คูณถูกไหมครับติดกันคือการคูณถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นครับข้อนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเราจะย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนย้ายใครครับระหว่าง5กับลบ7ถ้าคิดว่ามั่นใจทำได้หยุดคลิปเดี๋ยวนี้เลยครับขอโทษครับชี้นิ้วนะ หยุดคลิปอีกนี้เลยครับแล้วลองทำดูสิครับว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่เก่งมากครับ ทำได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับระหว่าง5กับลบ7ย้าย5ไปครับย้าย5ไปเพราะ5ถือว่าเป็นคนที่อยู่นอกบ้าน5ย้ายไปจากคูณกลายเป็นหารครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น45ส่วนด้วยอะไรครับส่วนใน5มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ทางซ้ายจำได้ใช่ไหมครับครูบอกแล้วว่าถ้าไม่มีใครอยู่หน้าบ้านแล้วไม่ต้องไปกังวลเลยครับเปิดบ้านรับลมเลยเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ได้เหลือ x ลบ7เมื่อได้ตรงนี้เป็น x ลบ7ปุ๊บคนเก่งช่วยกันเรามาตัดกันนะครับ5ตัดตัวนี้ได้1 5ตัดตัวนี้ได้9นะครับครูไปไวนะเรื่องการตัดกันต้องได้แล้วทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้เป็น9 9ทำอะไรต่อ x ลบ7ย้ายไปย้ายลบ7ไปย้ายไปจากลบกลายเป็น บวกถูกต้องครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้จะได้เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ9บวก7ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ x จะมีค่าเท่ากับ 16 ครับถามว่า x โล่งหรือยังโล่งแล้วเพราะเหลือ x เพียงตัวเดียวแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับดูคลิปทั้งหมดนะครับในข้อที่ 5 6 7 8 จะสังเกตว่ามันเริ่มที่จะซับซ้อนมากขึ้นซับซ้อนยังไงนะครับมันจะมีการย้ายอยู่ด้วยกัน2ขั้นตอนย้ายไม่จากคูณก็กลายเป็นหารนะครับหรือจากบวกกลายเป็นลบลบเป็นบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ครูเชื่อว่าถ้าเรายังแม่นในหลักการ3ข้อที่เป็นเรื่องของสมการรูปแบบที่1เราจะทำได้นะครับทบทวนอีกสักครั้งหนึ่งครับ สมการรูปแบบที่1นะครับกฎ3ข้อที่ต้องทำให้ได้อันที่1คือย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อนครับย้ายไปต่อด้านหลังเสมอข้อที่2ครับย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้ามคือบวกเป็นลบลบเป็นบวกคูณเป็นหารหารเป็นคูณและข้อที่3คืออะไรครับจำได้อยู่ใช่ไหมข้อที่3คือย้ายจนกว่าจะเหลือ x ตัวเดียวนะครับ เอาละครับคลิปนี้หวังว่าคงจะเข้าใจมากขึ้นและเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับว่าถ้ามันยากขึ้นหรือว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นเราจะแก้สมการพวกนั้นได้ยังไงติดต่อกันเหมือนเดิมครับใน2ช่องทางคือ1ครับติดต่อทาง Facebook นะครับก็คือบอล Tutor Math นะครับหรือที่2ครับติดต่อได้ทางอะไรครับอีเมลก็ได้เพื่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยได้ฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับเพราะว่าอะไรครูทำไว้ อยากให้จริงๆครับอยากให้จริงๆเพราะครูเชื่ออย่างเสมอครับว่ายิ่งให้ยิ่งได้และยิ่งกระจายไปเรื่อยๆนะครับมันก็ยิ่งเป็นความรู้ที่วงกว้างและสุดท้ายครับคนที่ได้ประโยชน์ก็คือประเทศของเรานี่เองนะครับดังนั้นครับ ติดต่อได้ในทางอีเมลนะครับคือ krubon.sense@gmail.com นะครับถึงตรงนี้ครูคงต้องลาไปก่อนนะครับอาจจะนานสักนิดนึงนะแต่ครูเชื่อว่าน่าจะพอเข้าใจได้นะครับอย่าลืมสโลแกนนะครับ คณิต พิชิตได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย